ท่าน,นพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้บรรดาเพื่อนมิสูต์สมณีน,นทั้งหลายสำวันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องน้ำมนตของพระพุทธเจ้าแต่ความจริงร่างกายผมมันก็แย่วันนี้เป็นวันที่21กุมภาพันธ์2,527ความจริงหยุดบันทึกเสียงมานานร่างกายไม่ดี ถต่แถมวันนี้มันก็ยังไม่ดีไม่ดีตลอดมาก็เลยลำคาญร,ร่างกายแต่ว่าเสมหะมันก็มากเป็นไข้ก็เป็นก็ช่างมันค่อยมานานงานไม่มีผลร่างกายไม่ดีก็เลยวันนี้แกล้งใช้ให้มันตายไปซะเลยในเมื่อมันไม่ดีก็อย่าคบมันไว้ทำไมเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้านี่เป็นอย่างนี้ เพรเวลานี้ดินงข่าวก็บอกมีพระบางวัดแต่ในว่าในวัดนั้นจะเป็นทุกองค์หรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่ทราบ <c oughs> <c oughs> เวลาที่ญาติโยงพุทธบริษัทไปหา <c oughs> ก็บอกไปงานศพออกมาพูดสององค์สามองค์ก็โจมตีเรื่องเชื่อในมงนํำมนต์เป็นต้น <c oughs> ผมว่าพระเราทำอย่างนั้นมันก็ไม่ถูก ต้องศึกษากำลังใจคนเสียก่อนกำลังใจของคนอยู่ระดับไหนแล้วก็น้ำมนเนี่ยมันไร้ผลหรือเปล่าไอ้ที่เขามีผลมันก็มีที่ทำมนเลอะเลอะ,ะเทอะไร้ผลก็มี <c oughs> กรวมความว่าคนติน้ำมนก็ถือว่าเป็นคนที่มีความไม่รอบคอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ติคนนินทาคนกล่าวร้ายใส่สีของคนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าผู้นั้นยังไม่เข้าถึงสกเก็ความดีของพระองค์ที่พระองค์ทรงสั่งสอนเพราะเป็นปุปิกิเลสจึงขอบรรดาท่านทั้งหลายที่ฟังอยู่ที่นี่เลิกนินทาคนเสีย ถ้าเรายัางนินทาคนมากเพียงเราเราก็เลวมากเพียงนั้นถ้าเราเลิกนินทาคนเราก็เป็นคนดีเพราะคนนินทาคนไม่ใช่คนดีเป็นคนเลวเป็นคนคบกิเลสคือความเศร้าหมองหัวจิตก็รวมความว่าอารมณ์จิตชั่วนั่นเองผมจะนำเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้ามาเล่าสู่ท่านฟังในพระธรรมบทภาคที่เจ็ด ท่านกล่าวว่าเป็นบุพกรรมของพระองค์เป็นเรื่องบุพกรรมของพระพุทธเจ้าเองพระพุทธเจ้าทรงสั่งให้พระอานนท์ทำน้ำมนต์จะได้รู้กันว่าการทำน้ำมนต์พระพุทธเจ้าก็ทรงสั่งให้พระอาน,นนท์ทำแลวพระอานนท์เป็นพุทธอนุชาด้วยเป็นน้องชายและก็เป็นพุทธอุปถากเป็นพระตุปธัมรรมมันก็เงาตามตัวของพระพุทธเจา้า ถ้าน้ำมนต์ไม่ดีถ้าพระอนท์นไปทำเข้าพระพุทธเจ้าต้องเร่งงานแน่แต่ถ้าว่าในเรื่องนี้คาถาทำน้ำมนต์พระพุทธเจ้าให้พระอนท์บอกให้พระอนท์นศึกษาเมื่อพระอนท์นเรียนไปแล้วก็ไปทำน้ำมนต์ก็เป็นอันว่าคนที่ด่าคนทำน้ำมนต์ก็ถือว่าคนนั้นด่าพระพุทธเจ้าด้วยคนที่ด่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงประรุ ทรงตัสว่าไม่ใช่สาวกของพระองค์คําว่าสาวกแปลหมายถึงผู้รับฟังคือคนไม่ใช่คนของพระพุทธเจ้านั่นเองถือว่าเป็นคนคเดรถถีระถีวันนี้ผะอาจจะพูดแรงไปนิดหนึ่งก็ต้องขออภัยพูดให้พวกเราสู่กันฟังน่ในเรื่องภายในจะสุ่มสี่สุมห้าพูดทรงเดชไปมันจะลงนรกท่านที่ปฏิบัติพกรรฐานได้แล้วไปดูเสียบ้าง ว่าคนที่พูดไม่ดูเหนือดูใต้ประเภทนี้เขาไปอยู่คุ้มไหนกันเ <c oughs> นื้อความก็มีว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารบบุพกรรมของพระองค์เองจึงไี้ทรงตัดพระธรรมทสนานิว่ามัตตาสุขะริจาขคาเป็นต้น เนื้อความก็ม <chae ological> <desires> mm ีว่าในสมัยหนึ่งในเมืองไพศสรีซึ่งมีอาณาจักติดต่อกับเมืองเมืองของกรุงราชครห์มหานครเวลานั้นเมืองไพศสรีเกิดโรคร้ายเกิดขึ้นโรคอันดับแรกก็คือความแล้งฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลแล้วก็เกิดโรคคนก็อด โรคก็มากร้อนก็ร้อนความจริงเมืองภัยสารีกับเมืองราชคร้นี่อยู่ใกล้กันเขตนี้ถ้าร้อนก็ร้อนหน้าดูอย่างพวกเราเราผมไปมันแล้วทนก็ไม่ไหวก็เป็นว่าคนก็เจ็บป่วยตายกันเป็นแถวๆอันดับแรกโรคก็เกิดก่อนให้ความไข้มีเข้ามาร่างกายสุดโทมอากาศไม่ดี โรคอื่นก็เข้ามาแทรกนานาเข้าอายุอหิวาตกรโรคก,ก็มาเมื่ออาหิาหวาตกรโรคนี้เข้าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทอาหินี่ก็แปลวงง่างูวาตะนี่ก็แปลว่าลมไอโรคะเขาแปลอาการเสียดแทงอาการเสียดแทงที่เกิดจากลมลมนี่มีพิษเหมือนงูเขาว่าอย่างนั้นคือเป็นแล้วมันตายเร็วจําไม่ได้นะ คำว่าไอฮิวาแต่กระโรคนี่ก็แปลว่าโรคหรืออาการเสียดแทงมาจากลมลมที่มีพิษมงพิษมงโง,ง,งูจะนั้นคนได้เป็นโรคไอฮิวาตายเร็วมันก็ถูกพิษง,งูกัดเวลานั่นการแพร่ก,ก็ดีแต่เนี้นว่วมันก็ไม่ทันทั้งวาระที่คนจะตายเขาตายกเกลื่อนกระดาบ เมื่อฮิวารตกโรคมาตายัเกลื่อนฝังก็ไม่ค่อยจะทันทิ้งศพหมักหมมกันโรคอื่นก็เข้ามาแทรกพวกอมนุษย์คือพวกอสุรกายบ้างพวกเปรตบ้างพวกอะไรบ้างก็เข้ามายื้อแย่งศพกินก็หมักหมมกันมากคนตายหนักอาการตายเมื่อมากอย่างนั้นเข้าจริงๆบรรดาชาวบ้านเขาก็โทษพระราชาความจริงพระราชาในปิงกระโถนท้องพระโรงจริงๆ ท่านก็อยู่เฉยๆที่ก็ทำความดีทุกอย่างแต่ว่าชาวบ้านก็โทษว่าเจ็ดราชการมาแล้วไม่เคยมีโลกอย่างนี้เลยแต่มาราชการนี้เป็นราชการที่แปด่นหมายความความจริงเขาสืบเขาเขาปกครองราชสมบัติเป็นเป็นพระราชามาถึงเจ็ดพันองค์มั้งม,มันมันมากด้วยกันนะี่นะ ผมก็ไม่รู้กี่องค์ที่เกียจจำมานับว่าเป็นพันพันองค์ในเมืองนี้เขาไม่มีการปฏิวัติรัฐบา,ารบ้านเมืองก็มีความสุขแต่ว่าคนเขาทราบว่าสมัยเจ็ดจั่รจักิการที่หนึ่งถึงเจ็ดในช่วงหลังนี้ไม่เคยมีโรคร้ายแบบนี้ แต่ว่าพอรัชกาลที่แปเข้ามาโรคหนักจริงๆเขาก็เลยโทษพระราชาว่าพระราชาไม่ทรงธรรมพระราชาทั้งว่ดดีแสนดีจึงประชุมอํามายข้าราชบริพารปรหิตคนที่มีความรู้ต่างๆให้สอบสวนสืบสวนความประพฤติของพระองค์ว่าความประพฤติของพระองค์นี่มันไม่ดีตรงไหนบ้างบกพร่องตรงไหนบ้างคอยชี้แจงออกมา ถ้ามีอะไรไม่ดีก็ทรงยอมรับผิดบรรดาบระชาชนนั้นหลายเหล่านั้นก็พิจารณากันแล้วเห็นว่าพระองค์ทรงทําดีทุกอย่างอยู่ในศีลในธรรมทุกอย่างแต่บาเวลานั้นโลกเกิดสามรายการคือหนึ่งภัยเกิดจากอาหารอาหารน่หารได้ยากมันแรงจะไม่มีอะไรจะกินเหมือนกับปี2,521ของเรา สองภัยเกิดจากอมนุษย์คือพวกผีพวกเปรตพวกอสรากายน้าภัยเกิดจากโรคโรคที่มันเกิดขึ้นเพราะอากาศไม่ดีในเมื่อทุกคนเห็นว่าพระราชาดีพวกกราทูนในทรงทราบว่าความผิดของพระองค์ไม่มีพระเจ้าค่ะองค์จึงได้ปรึกษาว่าถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงดีเอายังไงกันแน่โรคจริงจะบรรเทา บรรดาลูกศิษย์ของอาจารย์นังหกพวกเดรธีก็บอกกว่าถ้าไปนําอาจารย์ทังหกมาอาจารย์นังหกมีฤทธิ์มากมีบุญญาธิการมากโรคอย่างนี้จะหายแต่ได้ว่าในเวลานั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบระบทขึ้นในโลกใหม่ๆคือนั่นหมายความใหม่เอี่ยมเลยเข้าไปอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร เรียกว่าเห็นจะไปปันป้นบานหนึ่งปีเห็นจะไม่ครบดีเป็นเวลาจจนที่จะเข้าบรรษาขันหมายคว่านทั้งปีที่สองวันรู้เอาไปเสกสัมมาทิฏิยายนเข้ามาเป็นปีที่สองก็มีคนที่ทราบข่าวพระพุทธเจ้าบอกว่าเวลานี้พระพุทธเจ้าทรงบัติเข้นแล้วในโลกขอให้ไปนิมนต์พระพุทธเจ้ามาที่นี่โรคภัยไข้เจ็บปัญจะหาย ภัยอันตรายต่างๆจะหมดไปในที่ประชมุมลงมติเป็นเอกฉันท์ว่าเห็นด้วยอาจารย์ทั้งหกมีมานานแล้วโรคมันก็มีแต่ว่าสมเด็จพระจินทร์ีคือพระพุทธเจ้าเราใฝ่ฝันกับมานานใครๆก็พูดถึงพระพุทธเจ้าแต่ไม่เคยพบพระพุทธเจ้าจริงๆสักทีเวลานี้พบพระพุทธเจ้าจริงขณะที่ ฝึกสายกันอยู่นั่นก็มีเจ้าฤาษีองค์หนึ่งท่านประทับอยู่ด้ดยพระเจ้าฤาษีองค์นี้ไปฟังเทศพระพุทธเจ้าพร้อมกับพระเจ้าพิมิสารในวันที่องค์สมเด็จพระพิตรมานเข้ามากรงราชคฤห์เป็นครั้งแรกและเวลานั้นพระเจ้าพิมิสารกับบรรดาบริษัทเป็นประสูดาบันกันเป็นแถว,แถว ท่านเจ้าลิชวีองค์นี้ก็เป็นประโสดาบันด้วยในเมื่อเขาพูดถึงพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงยืนยันว่าพระพุทธเจ้ามีความดีจริงถ้าพระพุทธเจ้ามาในที่นี้โรคภัยมันจะหายความจริงโรคร้ายที่เบียดเบียนร่างกายมันเป็นของธรรมดามันเป็นโรคมาใหม่แต่โรคร้ายที่สุดที่ประจำใจคือความเลวของจิตมันจะหายไปด้วย ทุกคนก็ตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นต้องให้พระเจ้าริชวีองค์นี้กับลูกชายเขาโรหิตไปนิมนต์พระพุทธเจ้าที่กรุงราชคฤห์มหานครเมื่อท่านรับอนุมัติเขาส่งไปแล้วจึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารความจริงท่านเป็นเพื่อนกันเอาเครื่องบรรณาการไปมอบให้แก่พระเจ้าพ,าพิมพิสารประวาย มีควาก็บอกว่ามีความต้องการอยากจะได้พระพุทธเจ้าไปสรงเคราะห์ที่เมืองไผ่สรีเพราะเวลานี้คนตายกันมากทับผมฟังก็ไม่ทันเผาก็ไม่ทันมันตายก็เป็นไม้โรคตายตายอย่างนี้นะครับผมเคยเจอมันหลายสมัยในชีวิตผมมันน่ากลัวจริงๆบางทีคนเข้ามาลงที่วัด ไอ้คนเอาลงจะไปใส่ศพไม่ทันจะเอาลงไปเข้ามาส่งข่าวตายแล้ววันตายสี่ห้าคนเฉพาะในเขตนั้นทําอย่างนี้พระในวัดหนาวกันเป็นแถวแถวนี่เลยครับอย่าประมาจจะบอกสมัยไหนหมอเก่งนั่นในสมัยนั้นหมอเก่งๆโรคชะหมอตายเป็นแถวแถว รวมความว่าพระเจ้าพิมพิสัยก็อบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้อยู่ในอำนาจของกระผมผมเองก็ไปรุกสิทธิพระพุทธเจ้าผูดภาษาไทยนะพระพุทธเจ้าจะทรงเสดเดไปหรือไม่เสด็จไปเป็นเรื่องของท่านที่เข้าไปกราบทูลเองเจ้เครื่องบรรณาการเครื่องกำนันอะไรก็ตามเครื่องกำนันเครื่องผู้เยี่บ้านมาให้เนี่ยผมรับไม่ได้ทานที่ดีก็ปฏิมนเอง มันเจ้าพระเจ้าฤชวีก็ลูกชายของบุรๅหิเขาไปกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมจาให้พระทรงพระปรมศาศริดาหให้ทรงทราบนี่มันยังไม่สบายลิ้นนีไม่เป็นเรื่องไม่สบายมากกว่านี้ก็พูดไปอย่างนั้นมันอยากไม่สบายพูดมันตายไปเะเลยถ้าตายในธรรมไม่เป็นไร พระพุทธเจ้าทรงทราบพิจารณาดูตามด้วยอำน,นาจพุทธญาณก็ทรงทราบว่าถ้าตถาคตไปที่นั่นถ้าเราไปที่นั่นนึกในใจนะไปถึงแล้วฝนจะตกหนักจะชะสิ่งโสโครกทั้งหมดให้ไหลลงแม่น้ำคงคาความสะอาดของพื้นที่จะเกิดขึ้นหนึ่งโรคจะบางเพราะความสุขปรกหายเริ่มหายไป แล้ก็บริการี่สองท่าระฟันแดงวัตถมรมตศาสนารัตนสูตรเฮอยานีทภูตาในใจิตตำนานผลเจะเกิดมหันเป็นมหันให้คนเข้าถึงว่าไตรสรนาคมอยู่ในสินห้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะมีความสุขกันคึ้นหนึ่งไม่เบียดเบียนกันโดยทางกายไม่ฆ่ากันบ้างไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายร่างกายกันบ้าง ไม่ลักไม่ขโมยกันไม่แย่งคนรักกันไม่โกโหกหมดเท็ดไม่พูดสอไม่พูดคำหยาบไม่พูดสอเสียดเพื่อเจอือเลี้ยวไหลมนินทาชาวบ้าน <c oughs> แล้วก็ไม่เมาเกินไปอันนี้โลกเมืองภัยารีจะมีความสุขขึ้นกว่าเดิม <c oughs> แต่ว่าจะให้หมดไปทีเดียวไม่ได้เพราะความเลวของคนมันมีอยู่ดูแต่สมัยนี้เถอะ จะว่าแต่ทงคนนุ่งกางเกงแต่คนนุ่งสบงมันยังเร็วเมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบเดิยมยน่ายพุธิยานก็ทรงรับวัตถา,าคตจะไปต่อมาเมื่อพระเจ้าเป็นสารทรงทราบก็ข้าไปกราบทูลถามองค์สมเด็จไปจอมไตรว่าจะ,สะเสด็จไปเมืองภัยสาลีหรือพระพุทธเดียว่ะพระพุทธเจ้าก็ทรงตัดว่าไปตัา,าคตจะไปสงเคราะห์ แต่ว่าจะไปไม่นานจะต้องกลับมาเข้าบรรษาที่ะเวรวนเวลานี้ก็เหลือเวลาไม่กี่วันือสิบวันก,กว่าๆจะเข้าบรรษาพระเจ้าพิมพิสารนี่กล่าวทูลว่าก่อนที่พระองค์จะเสด็จไปรอเข้าพเจ้าก่อนคอยปรับพื้นที่ให้ดีซะก่อนพื้นที่ยังไม่ราบเรียบจึงได้ทรงสั่งให้พนักงานปรับพื้นที่ให้เรียบ เดินสะดวกสะดวกสำหรับพระพุทธเจ้ากรมดาพประสงค์500รูประยะเวลาทางสิ้นทางไกลย5โยชน์แล้วก็จัดดอกไม้5สีโรยปลายในิี่ทางสูงแค่เขาเป็นการบูชาพระพุทธจเจ้าเมื่อเสร็จแล้วก็กราบทูลให้เสด็จพระพุทธดจาดำเนิน เวลานั้นเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จจิงเอารม่มเอาฉัดสองชั้นกั้นให้พระพุทธเจา้าฉัดชั้นเดียวกั้นให้พระสงห้าร้อยรูปคือหนึ่งรูปหนึ่งองค์ต่อฉัดหนึ่งอันแล้วหลังจากนั้นไปถึงแม่น้ําแล้วต้องข้ามฝากก็เรือสองลำเข้ามาเทียบกันทําเป็นเรือกันยาประประดับประดาและสวยสดงดงาม เวลาที่เรือถอยออกไปสําหรับพระพุทธเจ้าเรือพุทธเจ้านะเรือต้องใช้มาก500องเ์เรือของพระพุทธเจ้านี่ประดับประดาสวยงามพระเจ้าวิาริสันไปส่งเรือถึงน้ําแค่คอเรือถอยออไปที่ก็เดินตามเรือไปมือพนมไปไหวพระพุทธเจ้าลงทั้งเครื่องทรงไม่ใช่มีแต่พระเขามา น้ำแค่ขอก็กราบทูลพระเจ้าว่าถ้าพระองค์ยังไม่เสด็จกลับเพียงใดข้ารพระพุทธเจ้าก็จะคอยพระองค์อยู่ที่นี่จนกว่าจะเสด็จกลับพระพุทธเจ้าก็ทรงเสด็จไปทางเรือสินระยะทางสามโยศแล้วก็จึงขึ้นฝั่งทั้งฝั่งน้นก็ไม่กัรเมื่อทราบข่าวว่าพระเจ้าบิมีิสารทําอย่างนั้นพระราชาเมืองไพศาลีก็ลงมารับแค่ขอเหมือนกันน้ำแค่ขอเหมือนกัน จัดที่ให้เรียบเป็นทางระยะสามโยชน์ถึงเมืองแล้วก็เอาดอกไม้โปรยปลายเช่นเดียวกันแต่ว่าทาน้นจัดหนักของพระพุทธเจ้าฝั่งนี้จัดฉัดสองชั้นฝั่งโน้นจัดฉัดสี่ชั้นรับพระพุทธเจ้าฝั่งพระเจ้าไปสพิมิสาลจัดฉัดหนึ่งชั้นกั้นให้แก่บรรดาพระสงค์ฉัดคือร่มและชัดตังบระบร่มแต่ฝั่งโน้นเอาร่มสองชั้น ฝั่งนี้ร่มหนึ่งชั้นท้าไม่เกินกันพอพระพุทธเจ้าทรงเหยียบพ,พื้นดินฝั่งโน้นข้เมืองไผ่สรีมหาเมฆใหญ่ตั้งขึ้นฝนตกหนักไม่ลืมหูลืมตานับเป็นชั่วโมงชั่วโมงนาบางแห่งน้ําท่วมแค่เข่าบางบางหงน์บางแห่งน้ําท่วมแค่อกน้ําก็พัดพาเอาสิ่งโสโครกต่างลงในแม่น้าําคงคา ทำให้บ้านเมืองสะอาดขึ้นมาเยอะไอสิ่งปฏิกลูลพวก้ากศกตั้งยเหล่านั้นก็หล่นไหลลงมาในแมน่น้ํำคงคาหมดส่วนเลอะเทอะต่างๆก็แล้มาตามพื้นดินก็สะอาดความชุ่มชื่นกับปรากฏคนก็เริ่มมีความสบายเพราะฝนไม่ตกมานานครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระพิิตรมารสมเด็จเข้าไปในเขตเมืองไพรชาลี เข้ามาในเขตพระรัชฐานแล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้วก็ทรงเรียกพระอนุนว่าอน,นันทะดูก่อนอนุนจุมานีเธอจงเรียนรัตนสูตรรัตนสูตรคือบทยานีทะูตาเรียนรัตนสูตรอันนี้ไปแล้วก็ไปเดินไปบริกรรมรอบๆรอบๆเขตของเมืองไายชาลีทั้งสีทิศ พระนนเรียนรัตนสูตรแล้วหลังจากนั้นก็อาบาตขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วอาบาตรข้าพเจ้าใส่น้ําเห็นไหมเริ่มทาน,น้ำมนตวิธีทํานมนพระนนคือหนึ่งอรัธนาบร,รมีขอาพระเจ้าสาสบทัดคือบร,รมีปกติที่เรียกบารมีเฉยๆสิบทัศอุปปาบร,รมีสิบทัด ปรมตถบรมีสิบทัต์ั่นก็มหาความดีของพระเจ้าอีกอันหนึ่งคือมหาบริจาคห้าประการแล้วก็จริยาสามประการคือโลกตถจริยาซึ่งพระพุทธเจ้าทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่โลก <c oughs> ยาตถฐจริยาที่พระพุทธเจ้าทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่พญาิ พุทธาจรรยาทรงพุทธประโยชน์ในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้าคือสอนคนให้บรรุมรคลและอาราธนาความดีขององค์สมเด็จจินสีในการก้าวลงสู่ด้วยขันในพบที่สุดคือชาติสุดท้ายและการความดีของการประสูติความดีในการเสด็จออกมาหาพิเนศกรมของพระพุทธเจ้าและพระเจ้าทรงทําความเปลี่ยนทั้งเปลี่ยนทั้งหปี ต่อมาความดีของพระองค์บาร,รมีช่วยเหตุธำนมะมารตลอดที่อรัตนาความดีที่แทงตลอดพระสัพพัญญติญาณเหนือบัลลังพระโผเป็นพระพุทธเจ้าเพ็นอรหันต์การยังธรรมจักรตอนที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักรให้เป็นไปกับปัญญวิเคาห์หรือศีลห้าเป็นไปในโลกและก็อาัตนาโลกุตระโลกุตระธรรมเก้าประการคือมรซีพผลซีนิพานหนึ่ง ได้ก่โสดาปฏิมักสกิทาคามิมักอานาคามิมักอานาหัตตมักพระโสนดาติปฏิผลพระสกิทาคามิผลอานาคามิผลอานาหัตผลแล้วก็นิพานอีกหนึ่งเป็นเก้าหลังจากอารัธนาบร,รมีทั้งหมดเจ็จพระนรนก็เข้าไปยังเขตของเมืองในพระนครเที่ยวทำพระบริสคือสวสดญาณีตะผูตาฮนะเรื่อยไป ในกำแพงทั้งสามด้านหรือเดินกำแพงสามด้านตลอดสามยามในราตรีนั้นเดินไปเดินมากระสูตรรัตนสูตรยานีตภูาตานิสมาคาตานิวายาเถท่านรู้ต่นท่านบอกว่าเมื่อพระอนนท์ใช้ศัพท์คำว่ายังกินจิเท่านั้นนะเป็นต้นเป็นน้ำว่าพระเทระกล่าวเท่านั้นน้ําที่สาดท่านก็สาดน้ําไปด้วยธนมนเนี่ย อย่าลืมนะธนมนบทนี้นะก็ศาสตร์น้ำค้นไปเบื้องบนน้ำขึ้นไปลอยขึ้นบงบนตกลงมาตกลงกระมมกระมมก็มอามนุษย์ทั้งหลายคือเปลืสุรกายเป็นต้นพวกนั้นทนไม่ไหววิ่งกันพลานไปหมดถ้าบ่อยจำเดิมโดยการกล่าวเรคาคาถาว่ายาณีทภูตานิเป็นต้นหยดน้ำเป็นราวกบว่า เทิดเือชดาพุ่งขึ้นบรรยากาศแล้วตกลงมาเบื้องบนตกลงมาบนหัวของมรรดามนุษย์ทั้งหลายผู้ป่วยบรรดาคนป่วยทั้งหลายหายโรคทันทีทันใดน,นั่นเองเห็นไหมละ่ะแล้วก็ลุกขึ้นวาดล้อมพระเถระหนังสือทั้งบางนี้นะถ้าบอกว่าจำเดิมเต่บ,บทว่ายังกินจิเป็นต้น อันระเทระกาบแลบ้วบรรดาอมนุษย์คือพวกเปรตอสุรกายสัมภเวสีทั้งหลายถูกเมนต์น้ำกระทบแล้วทนไม่ไหววิง่งหนีกันพลานไปก่อนที่อาศัยที่ที่ทกองอยากเยี่ยก,ก็ดีที่ส่วนแห่งฟ้าเดวงเป็นต้นก็ดีก็หนีหนีไปแล้วโดยประตูออกประตูนั้นบั่งประตูนี่เท่าที่มีประตู มันบอกบรรดาประตูทั้งหลายไม่มีช่องว่างเลยพวกนี้มันดันกันหมดเบียดกันออกไปบรรดาอมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อมาได้โอกาสก็ทําลายกําแพงหนีไปมหาชนประพรมทองพระโรงในถ้ำกลางเห็บมนครด้วยของหอมต่างๆแล้วก็ผูกผ้าเพดานอันวิจิตไได้วยทองคําเป็นต้น ตกแต่งพุทธอาฏนําเสด็จสมเด็จพระบรมโลก,กนาาเสด็จเข้าไปแม้วันนี้ไม่ทันจะถึงไหนนาฬิกากรีกซะก่อนเลยไม่พูดอะไรกันเวลนหมดแล้วที่จะหมดเขาบอกว่าเรื่องน้ำมนต์นี่ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลถ้าทำถูกอาศัยบาร,รมีขือองค์สมเดม็จไปจอมไตรมีผลมากอรบันดาเพื่อนพิสุทธ์สมณีนองหลเวลาหมดแล้วขอลาก่อนขอความศุขสวัสดิพิพัฒนะมงคล สมบูรณ์พุนผลยงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและเพื่อนพิสุทสั์เรณผูพรับฟังทุกท่านสวัสดี